อ่ะโอเค ก็ให้ดูเวลาก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะ ก็ผ่านไปเราทำไปตั้งแต่สิบโมงเนาะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็เจ็ดชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตส่องกระจกตรวจผลงานดูก่อนนะคะ ฝั่งนี้คือฝั่งที่ทากันแดดตัวนี้เดี่ยวๆนะคะ ฝั่งนี้คือฝั่งที่ลงสกินแคร์แล้วก็ใช้แป้งฝุ่นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อน ความติดทนทั้งสองข้างเนี่ยยังคงอยู่ติดทนอยู่นะ แต่ว่ามีตกตรงร่องแก้มทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ตรงใต้ตาก็มีร่องทั้งสองข้างเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวอันดับต่อไปลองมาซับความมันดูดีกว่าว่าข้างไหนมันจะมันกว่ากันนะ เพราะเขาเคลมในเรื่องของการคุมมันมาด้วยนะคะ ก็ซับเลยค่ะ คือจะบอกว่าส่วนตัวเบนเป็นคนที่ผิวหน้ามันนะคะ ผิวหน้ามันสภาพผิวหน้ามันนะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของกระจุดด่างดำนะ แล้วก็อาจจะมีผดเล็กๆบ้างนะคะ ตรงบริเวณหน้าผากแล้วก็คางนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นความมันที่ได้นะ โอเค อืม ข้างนี้ เห็นปริมาณความมันไหม เนี่ย คือความมันที่ได้นะคะ จากการทาเดี่ยวๆนะ คือถือว่าคุมความมันได้ดีมากเลยนะคะ อ่ะ ส่วนข้างนี้ แทบจะแบบ แทบจะไม่เห็นความมันเลยอะ คือจะบอกว่า การที่ทาเดี่ยวๆอ่ะ มันก็คุมมันได้ดีแล้วนะคะ แต่ถ้าเราลงสกินแคร์เราก็ใช้แป้งฝุ่นตบทับอีกเนี่ย คือคุมความมันได้ดีมาก แล้วก็เวลาซับออกแล้วเนี่ย หน้ายังคงผ่องเหมือนใหม่เลยนะคะ กันแดดมันก็ต้องเติมระหว่างวันได้ใช่ไหม เดี๋ยวเราลองมาเติมระหว่างวันกันเลยดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตเติมเลยนะจ๊ะ อืม อ่ะ เติมแบบจริงจังเลยนะคะ ขอลองเกลี่ยจากข้างนี้ดูก่อนนะ การเติมนะสามารถทำได้เลยนะคะ สามารถเติมได้ระหว่างวันเลยนะ เพราะว่ามันไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยใดๆเลยนะคะ แต่สำหรับคนที่ผิวหน้าเป็นผิวหน้าแห้งอ่ะ เป็นว่าตัวนี้อาจจะไม่เหมาะนะคะ อาจจะเป็นขุย เออ หน้ามีความเป็นขุยได้เนาะ อืม แต่สำหรับคนหน้ามันอะเป็นว่าคนหน้ามันต้อง love ตัวนี้แน่ๆนอน แน่นอนเลยนะคะ แต่คนที่ผิวหน้ามันเป็นสิวนะเบนแนะนำว่าตัวนี้ไม่ได้ช่วยในเรื่องของการกลบสิวหรือเบลอสิวใดๆทั้งสิ้นนะคะ อย่างเบนอะมีปัญหาเรื่องรอยกระต่างๆเนาะ มันก็ไม่ได้ช่วยกลบรอยกระต่างๆนะคะ โอ้ยผิวหน้าดี ดีกว่าที่คาดคิดไว้เยอะมาก ตอนแรกคิดว่าแบบ เออ มันคงจะบ้ง มันคงจะแบบว่าความมันคงจะแบบทะลุมาปกติอะเบนซับกระดาษซับหน้ามันอะต้องหมดสองแผ่น แต่เนี้ยคือติดกระดาษซับหน้ามันแบบนิดเดียวจริงๆอะ Amazing มหัศจรรย์มากค่ะ คือแบบ อุ้ยไม่น่าเชื่อ แบรนด์นี้ทำควบคุมความมันได้ถึงขนาดนี้ เออ แล้วเวลาเราซับหน้าเราก็เติมกลับไปเนี่ย มันสามารถเติมกลับไปได้เลยนะคะ โดยที่ไม่เป็นคราบสำหรับคนหน้ามันนะ แต่สำหรับคนหน้าแห้ง เบนรู้สึกว่าถ้าเติมกลับเข้าไปเนี่ย เติมเติมระหว่างวันเนี่ย อาจจะมีหน้าแห้ง อาจจะแบบว่าทำให้ผิวหน้าเป็นขุยได้นะคะสำหรับคนหน้าแห้งนะ ก็ข้อแนะนำก็คือฉีดสเปรย์น้ำแร่แล้วกันนะคะ ก็มันจะทำให้ผิวหน้าดูมีความชุ่มชื้นก่อนเนาะ โอเค โดยส่วนตัวนะคะ ถือว่าชอบนะสำหรับขนาด สิบ กรัมกับราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเนี่ยเบนยังถือว่าราคาค่อนข้างที่จะสูงนะคะ อย่างตัวเบนน่าขายขายตัวกันแดดฟาริสนะ เออเบนเอาไปเก็บแล้วไม่ได้หยิบมาให้ทุกคนดู คือตัวนั้นอะคือเขาสามารถป้องกันแสงสีฟ้าได้ด้วยนะคะ ราคาเมื่อเทียบกับปริมาณกับของแบรนด์คุณจันแล้วเนี่ย ไม่รู้รู้สึกว่า เออฟาริสทำได้ดีฝ่าทำได้ดีกว่านะคะ แต่ว่าส่วนตัวที่ชอบ เออกันแดด BIO ยู วี ตัวนี้ก็คือ มันช่วยในเรื่องของการคุมความมันได้เบนยังไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนเลย ที่ทำในเรื่องของการควบคุมความมันได้ดีเท่านี้เลย แล้วก็มันทำให้เกลี่ยง่ายเกลี่ยแล้วเหมือนแบบจริงๆแล้วเราไม่ต้องใช้แป้งตบทับเลยก็ได้คือหน้าแบบเนียนเนียนมากเลยนะคะ แต่ในเรื่องของการปกปิดจุดด่างดำหรือกลบสิวอันเนี้ยไม่สามารถทำได้นะคะ ก็ต้องใช้คอนซีลเลอร์คอนซีลเลอร์ในการช่วยนะคะ เออวันนี้เป็นอะไรไม่รู้ลิ้นพันกันไปหมดเลยนะคะ โอเคก็สรุปง่ายๆสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถามว่าควรที่จะซื้อไหมสำหรับเบนเบนบอกเลยว่าควรซื้อนะคะสำหรับวงเล็บสำหรับสาวผิวมันนะคะ คุณต้องชอบตัวนี้มากๆนะคะ แต่ข้อเสียก็คือติดอยู่ที่เรื่องสี ถ้าใครเป็นสาวที่ผิวคล้ำ คือคล้ำแบบ จะพูดว่ายังไงดีสาวผิวคล้ำอะเนาะเออ อาจจะต้องไปลองดูก่อนเนาะเบนรู้สึกว่า มันอาจจะทำให้หน้าเทาได้นะคะ หรือคุณอาจจะใช้ในปริมาณที่น้อยก็ได้นะ แต่ว่ากันแดดอะ ทางที่ดีมันก็ต้องทาให้ถึงปริมาณเหรียญสิบนะ หรือไม่ก็สองข้อนิ้วนะคะ ก็ มีข้อที่แบบติอยู่แค่ตรงนี้นิดเดียวเท่านั้นเอง นอกนั้นก็คือทำได้ดีมากๆเลยนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมคลิกไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เบนด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ และถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ อย่าลืมกด subscribe ที่ปุ่มแดงๆด้านล่างนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอฝากอีกสองช่องทางเพิ่มเติมกันติดตามกันนะคะทั้งทางเพจแล้วก็ทางไอจีมันขึ้นไว้ให้ที่ตรงนี้เลยนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ถ้าอยากให้รีวิวตัวไหนนะคะ เข้ามาพูดคุยกันได้ที่เพจเลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บาย